สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงเบาไปนิดเสียงเบาไปนิด
ฉันควงออกมาดีกว่า
อย่า
อะละ
ทำอย่างนั้นนะอย่าทำอย่างนั้นนะ
ลวนลามลวนลามขอโทษค่ะ
โอ้ โทษนะครับ
อดใจไม่ไหวจริงๆตัวจริงนี่น่ารักกว่าในทีวีเยอะเลย
โทษนะครับวันนี้ทำไมมันมืดๆจัง
ค่ะ
เดี๋ยวกันนะคะ
อ้าวใครปิดไฟคะพี่
คิดว่าคุณรุจน่าจะใส่แว่นอยู่นะคะ
อ๋อ
อ้าวเหรอ
เออใช่
นะคะ
ครับ
คุณรุจคะ
ครับผม
เจอกี่ครั้งกี่ครั้งหน้าตาหล่อเหลาเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆแล้วมันก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับผม
มีอะไรเปลี่ยนไปด้วยเหรอคะ
ใช่ฮะ ก็มีแบบสปีกนะครับทำรังบน ขอบตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
ใส่แว่นเนี่ยก็ปกปิดได้เหมือนกันช่วยได้
จริงเหรอคะ
ใช่จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแสงครับผม
อ๋อ
มีปัญหากับที่หน้าตัวเอง
ไม่จริงไม่จริงอย่าโม้อย่าโม้เมื่อกี้เห็นด้านหลังเวทีเนี่ยนะคะเป๊ะมากดิฉันยอมเลยนะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จริงๆก็จะคล้ายๆกับนี่แหละฮะคนที่นั่งอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ
พี่แย่เหรอคะ
ก็จะรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
พี่แอ
นะคะปกติแล้วคุณรุจเนี่ยนะคะก็มาเดินงานมาแบบว่างานอีเวนต์บ่อยๆมางานนี้เรารู้สึกไงบ้างคะ
ครับ ครับผม ใช่ เอาจริงๆเลยใช่ไหม
ค่ะจริงๆค่ะจริง
เอาเรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
เดี๋ยวผมถามข้างล่างก่อนดีกว่า
ๆค่ะ
เดินเข้ามาคิดถึงอะไรครับ ฮะ
คิดถึงรุจ
เดินเข้ามาคิดถึง
เขาบอกว่าเดินเข้ามาเนี่ยคิดถึงคุณรุจก่อนเลยนะคะ
โทษนะ แป๊บหนึ่งนะฮะแต่กี้ไม่ได้ยินนะครับที่พี่ที่ถ่ายทำอยู่ไม่ต้องอย่าไปคิดมากนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงครับผม พูดถึงลูกค้านิดนึงครับผม
พูดถึงลูกค้าพูดถึงลูกค้า
เรื่องผมเอาไว้ก่อนนะเอาใหม่เอาใหม่แต่กี้ไม่ได้ยินนะครับ5 4 3 2 1คิดถึงอะไรครับ
โออิชิ
คิดถึงโออิชิ
อะไรประมาณนี้
นี่แหละก็ดูใกล้ๆตอบๆเนี่ยใกล้ๆนะคะ
ครับ
อันนี้แบบว่าดีมากดีมากขออีกหนึ่งอย่างได้ไหมคะคิดถึงบริษัทอะไรคะ
ใช่
ไทยเบ
น่ารักมากน่ารัก
ฟอันนี้คือครอบคลุมเลย
ดีมากครับเป็นคนที่มีทัศนวิสัยดีจริงๆครับผม นะจริงๆแล้วถ้าเอาส่วนตัวเองนะฮะเดินเข้ามาเลยจริงๆคือเราไม่ได้เข้ามาทางปกติ
ค่ะ ค่ะ
คือคนอื่นเนี่ยเขาเข้ามากันแบบทางข้างหน้ากันเรามา
คุณรุจลอยลงมาจากฟ้า
ไม่ใช่เรามาข้างหลัง
คุณรุจเข้าทาง
อ๋อ
เรามาข้างหลังครับแล้วก็
เดินมาข้างหลังค่ะ
ต้องบอกว่า เป็นงานที่ผมรู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจมาก
ทำไมคะ
จริงๆสาวสวยเพียบเลย
อ๋อ
พูดเล่นพูดเล่น
พริตตี้เต็มเลย
อันนี้คือความเป็นจริงไงแต่จริงๆแล้วถ้าพูดถึงแล้วคือถ้าพูดถึงไทยเบฟเนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
เราจะนึกถึงเครื่องดื่มก่อนเลยนะเป็นเรื่องที่เราแบบเจอกันอยู่ทุกวันนะฮะตั้งแต่ออกจากบ้านเนี่ยเราก็ดื่มน้ำนะมันเป็นเรื่องที่แบบคือง่ายๆว่าทุกคนจะต้องมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยล่ะครั้งหนึ่งในวันหนึ่งเนี่ยต้องนั่งจับสินค้าของไทยเบฟแน่นอน
ใช่แล้วเพราะว่า
ใช่แต่ว่าจะจับมากหรือน้อยเนี่ยแล้วแต่คน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าในงานนี้ก็มีหลากหลายโซนใช่ไหมคะกิฟต์
ใช่
ค่ะหลากหลายโซนนะคะเป็นเครื่องดื่มอาหารหรือว่า non แอลกอฮอล์ยันแอลกอฮอล์ก็มีนะ
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
คะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็มางานนี้เนี่ยก็เรามีการจัดโซนนะคะโซนนี้จะเป็นอาหารเครื่องดื่มหรือ รือว่าจะเป็นโซนนะคะ exhibition ต่างๆนิทรรศการเกี่ยวกับกีฬา
ครับ
แล้วก็ยังมีเกมสนุกๆด้วย
ใช่
รวมไปถึงด้านซ้ายสุดนี่ทางด้านนี้นะคะ
ด้านนู้นเลยค่ะ
ก็จะเป็น job fair นั่นเองค่ะถ้าเกิดใครที่คุณรุจคะช่วง
กาแฟ
ครับ
นี้ บอกแฟนๆนิดนึงได้ไหมคะ เกิดแบบว่าใครที่แบบอุ้ยไม่มีงานทำแนะนำไปตรงไหน
อ๋อไม่มีงานทำใครไม่มีงานทำบ้างครับ
โอ้ยด้านหลังมีสักคนสองคนอะไรแบบนี้
มีไหม มีไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยงานมีครับแต่ไม่ทำ
ค่ะ อ๋อ
งานมีแต่ไม่ทำ
นะฮะก็จริงๆแล้ววันนี้วันเสาร์ใช่ไหมฮะ
อ่ะค่ะ
จริงๆแล้ววันศุกร์วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ยังเห็นอยู่ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
งานเงินที่บริษัทเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นนะฮะเท่าไหร่นะครับก็มาเนี่ยนะเวลามีงานอีเวนต์ก็จะตามมากัน
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ
อย่างนี้นี่เอง
งานหลักๆของทุกคนที่อยู่ที่นี่นะฮะส่วนมากที่เป็นแฟนคลับรุจเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นงานไม่ยากครับผมเป็นงานที่ใช้เวลาแบบน้อยมาก
อ๋อ
นะแต่ทำทุกวัน
ทำยังไงคะทำยังไง
ค่ะ
เลี้ยงหลานที่บ้านครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เรียก โอ้ยบ่งบอกมากเลยนะคะรวมกันข้างหน้าเนี่ยประมาณ1,000 ปีได้
ไม่ใช่
คือจริงๆแล้วถ้าเอามารวมกันจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือสมโภชกรุงศรีอยุธยาได้เลย
ค่ะ
สมโพธิเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ถูกต้อง
อย่าใช้คำนั้นเลย
นะคะ
ครับ
แม้ตอนนี้แบบว่าแฟนคลับเนี่ยก็อยากจะรู้บางท่านที่บอกว่าเพิ่งจะมาเป็นแฟนคลับของคุณรุจเดอะสตาร์ช่วงนี้
ครับ ไม่น่าจะมี <laughs> สังเกตจากหน้าตาได้แล้วก็คงไม่น่าจะมีครับผม
ไม่ไง จริงเหรอ คือทุกๆครั้งที่คุณรุจไปออกอีเวนต์ก็จะเจอพี่ๆแก๊งนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็ผมก็ไม่แน่ใจกันว่าต้องเรียกพี่หรือเปล่า
อ๋อ
ต้องเรียกว่าน้องใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
เรียก
ต้องเรียก
เรียกว่า
น้อง
ว่าน้อง
อะไรดีอ่ะ
ที่รักที่รัก
ครอบครัวบ้าง
เอาได้เลยครับเต็มที่นะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ผมไม่รู้ผมไม่รับผิดชอบก็ลองดูแล้วกัน
อย่างนี้
คุณรุจเรียกที่รักแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้เพราะว่า
เพราะว่า
เดี๋ยวเกิดการแข่งแย่งชิงดีกันเพราะวันนี้คุณแม่มาด้วย
โอ้ รักเท่าเทียมรักเท่าเทียม
วันนี้คุณแม่มาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะงั้นจะเรียกว่าที่รักคงไม่ไหว
นี
นะค่รับ
นะคะก็ถ้าเกิดสมมติแบบว่าใครที่แบบอยากจะติดตามผลงานของคุณรุจช่วงนี้ห้ามพลาดคือผลงาน
ครับผม
ที่ออกมาล่าสุดคือ
ก็ โชว์ซิกแพคถ่ายแบบเดินแบบเล่นละคร
ค่ะ
ไม่มีสักอย่างเลยครับผม
ไม่มีเลยนะที่พูดมา
ใช่ไม่มีเลยใช่ครับก็ส่วนมากก็จะร้องเพลง
ค่ะ
ครับแล้วก็พูดไปเรื่อยแบบนี้แหละ
อ๋อแบบนี้นี่เองแต่ว่าพี่รุจคะบอกว่าวันนี้เรามีของรางวัลที่อยากจะมาแจกให้กับแฟนคลับด้วยที่มางานไทยเบฟเอ็กซ์โป
ใช่ ถูกต้องครับ คือวันนี้เนี่ยผมถามข้างหลังแล้ว
ค่ะ
ผมมีเกมมาเล่นเยอะมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่เรียกว่าเป็นคือพอเราไม่ได้ร้องเพลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะพูดเป็นหลักซึ่งจริงๆร้องเพลงก็พูดเป็นหลักอยู่ดีครับร้องเพลงเนี่ยเป็นรองอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เรามีเกมมาเล่นซึ่งของที่จะแจกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ผมแอบถามข้างหลังว่าเฮ้ยเนี่ยพี่มีของแจกพอหรือเปล่า
เพราะว่า
เพราะว่าเกมเยอะมาก
เยอะมาก
สนุกมากแต่ละเกม
สุดยอดเลยนะคะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะพี่เขาก็เลยบอกว่าไม่อั้น
โอเค
คือวันนี้ไทยเบฟจัดให้เต็มที่เลยครับ
ซักงั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เชิญของรางวัล
ครับ
เชิญของรางวัล
ขึ้นมาบน
เชิญ
ค่ะ
เวทีก่อนนะคะ
ของรางวัลเดินได้เหรอฮะเชิญก่อนสิ
นะคะเรามีทีมงานเชิญของรางวัลมาด้วยนะคะเกมแรกไม่ทราบว่าพี่รุจต้องใช้นะคะผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดกี่ท่านดีคะ
ครับ ครับผม ผมอยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีใครพร้อมจะเล่นบ้างดีกว่า
ค่ะ
ขอดูมือหน่อยครับ คนที่พร้อมจะเล่นครับผม
โอเค
มีแค่นี้เหรอ นะฮะ
มี
คือไม่ต้องห่วงเราจะไม่ใช้วิธีการวิ่งแข่งกันขึ้นมาข้างบน ครับเพราะว่าเรารู้ว่าแค่3ก้าวเท่านั้นนะครับ
<laughs> ก็หอบแล้วใช่ไหม
เหนื่อย
ก็สุดตรงนั้นแล้ว
ทั้งหมดกี่ท่านนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะมีวิธีการเลือกคนที่จะมาเล่น
ค่ะ โอเค
ค่ะ
โดยให้คุณรุจเลือกจาก
ใช่
เลือกจาก
จะเลือกก่อนเลยเหรอเราให้พูดถึงชื่อเกมก่อน
เลือกเลย โอเคชื่อเกมชื่อเกมชื่อเกม
ชื่อเกมว่า
เอาเกมอะไรก่อนดี อะไรนะ โทษนะครับจิ๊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 บไม่ได้ยินครับผมขอดังๆนิดนึง
เอาเกมอะไรคะ
เอาเกมอะไรดี มีอะไรมั่ง
อีมอนข้อผ้าอะไรนะคะ
สังเกตจากภาพในนี้ได้ครับผม
อะไรคะ
นะฮะ แล้วก็สังเกตจากความสามารถในการวิ่งขึ้นมาคงไม่ไหวจริงๆนะฮะอ้าวอย่างนี้ดีกว่า
เราจะให้นั่งอยู่กับที่
เกมแรก
ค่ะ
ไม่ยากครับไทยเบฟเนี่ยนะฮะมีสีประจำสีก็คือสีเขียว
โอ้ ใช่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 เราสองคนก็ใส่สีเขียวเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหม เขียว แต่ผมไม่มีสีเขียว <laughs> สีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเราจะ ให้รางวัลไปเลยชิ้นแรกกับคนที่มีอะไรก็ได้สีเขียวอยู่ในตัวเนี่ย เยอะชิ้นที่สุด
โอ้โห เยอะชิ้นที่สุด
เดี๋ยวข้อกำหนดคือ ห้ามยืมคนข้างๆนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือที่ต้องกำหนดไว้ก่อนเลยคือ underwear ไม่ต้องโชว์
ค่ะ
นะเพราะไม่อยากดู <laughs> โอเคนะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะแบงค์ 20นะคะถือว่าเป็น1ใบต่อให้คุณมี 100ใบก็ถือว่าเป็น 1ใบเท่านั้นนะคะ
ครับ ถือว่าเป็น 1 ชิ้น ไม่นับก็เป็น 1ใช่ครับ
โดยรางวัลแรกที่เราจะมอบกันนี่ก็คือเสื้อสวยๆนะคะจากทางไทยเบฟนะคะมอบให้กับคุณนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ครับ เย่ ครับ
นับเลยค่ะใครมีสี
ใคร
อ่ะ
เขียว
มีสี
ใคร
มาก
เขียวมาก
คิดว่าตัวเองมีเยอะ
ที่สุด
ที่สุด
ที่สุดครับยกมือขึ้นได้เลยครับผม
นับเลยค่ะกี่ชิ้นคะ
เดี๋ยว